ไร่ทองสมบูรณ์
อ่ะน้องแว่น สวยเนาะ แบตก็ใกล้จะหมดแล้วแหละมึงแต่นี้ได้ถ่ายได้เยอะนะเพราะเมื่อเช้าจะตื่นมาจะเสียบอีก
ม่วนครับ นี่อยู่ที่ไหนเนี่ย
อันนี้อยู่ไร่ทองสมบูรณ์ มันมากๆน่ากลัว น้องอะตื่นเต้นมาก
เล่นอะไรไปบ้างแล้ว
เล่นโดนัทน่ากลัวมาก
ไหนโดนัทอันไหน
อันนู้นอันนู้นอันนู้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 น สุดๆแล้วก็เล่นสลิงแต่เรามองไม่เห็นโหนสลิงเมื่อกี้นี้ แล้วก็เล่นรูทน่ากลัวมากแต่น้องก็ผ่านอุปสรรคนั้นไปได้ด้วยดี <laughs>